สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลค่ะ ชาวราศีตุลนะคะก็เกิดก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะคะ ค่ะ การทำนายนะคะเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ เราจะแบ่งคำทำนายออกเป็น สาม ช่วงนะคะ ช่วงแรกจะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่โสดนะคะ หรือว่ามีคนที่คบที่คุยอยู่แต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ช่วงต่อมานะคะ ช่วงที่สองก็จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายนะคะ จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่แต่งงานอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากคนโสดเลยนะคะ ว่าเดือนนี้นะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นอย่างไรค่ะ คนโสดเดือนนี้ได้ไพ่สิบไม้เท้าค่ะ ตามมาด้วยไพ่สิบเหรียญนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่สองเหรียญค่ะ เดือนนี้นะ ถ้าใครที่ ไม่มีคนที่คุยอยู่นะ เดือนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นเดือนที่คุณต้องเหมือนทำอะไรเยอะมาก มีภาระที่ทำเยอะมาก แล้วก็ใช้ชีวิตกับครอบครัวนะคะ เป็นหลักเป็นส่วนใหญ่นะ ก็คือค่อนข้างที่จะมีภาระในครอบครัวนะคะ ต้องทำจนไม่ได้แบบมาสนใจเรื่องความสัมพันธ์นะ แต่ใครที่มีคนที่คุยอยู่นะ เดือนนี้รู้สึกว่าการคบการคุยเดือนนี้มันรู้สึกเหนื่อยค่ะนะคะ เหนื่อยกับการที่จะต้องมาคุยมาความสัมพันธ์ครั้งนี้ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย แล้วก็ เอ่อ เหมือนกับว่า มันไม่ มันยังไม่ค่อยแบบแน่นอนอะ เหมือนความสัมพันธ์มันกลับไปกลับมานะคะ แล้วก็เป็นไปได้ว่า เอ่อ ดูเหมือนจะก้าวหน้านะ เขาค่อนข้างที่จะโอเคแหละ เป็นคนที่คุณคุยด้วยแล้วแบบสบายใจนะ มีความ เขาเรียกว่าอะไร มีความสนิทสนมได้เร็ว แล้วก็มีความเข้าอกเข้าใจนะ แต่ว่า อ่า เหมือนความสัมพันธ์จะก้าวหน้าก็ถอยหลังอีกแล้ว กลับไปกลับมาทีเนี้ยเหมือนมันเอาแน่เอานอนไม่ได้อะ คุณก็เลยรู้สึกว่า อ่า ความสัมพันธ์ การคุยกับใครสักคนเดือนนี้ค่อนข้างเหนื่อยนะคะ จนบางทีคุณแบบเหมือนกับว่าเออเริ่มไม่อยากจะสนใจแล้วเอาเวลามาสนใจกับเรื่องในครอบครัวดีกว่า เรื่องในบ้านดีกว่านะ เพราะว่าคุยไปแล้วก็กลับไปกลับมานะ หรือ หรือเป็นไปได้ว่าตัวคุณเอง ก็เป็นได้นะ ที่คุยแล้วรู้สึกว่าบางทีก็เหมือนอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์แต่อีกใจนึงก็ยังรู้สึกว่ายังไม่พร้อมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ว่าเดือนนี้ไพ่จะแนะนำอะไรสำหรับคนโสดนะคะ ค่ะ สอดคล้องกันเลยได้ไพ่ The Moon นะคะ ไพ่ The Moon มันเป็นช่วงแบบ เห็นไหมคะ เป็นช่วงกลางคืนเนาะ มีความไม่ชัดเจน เป็นเงาของแสงจันทร์ที่สะท้อนลงไปในน้ำอะไรแบบเนี้ยนะ เห็นไหมคะ เอ่อ มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะตัดสินใจเลย เพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยค่ะ ที่คุณจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่ ไม่ก้าวหน้าน่ะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ ถ้าแบบเหมือนว่าข้อมูลอะไรก็ตามที่การที่คุณจะตัดสินใจคบกับใครสักคนอ่ะ มันก็ต้องแบบมันก็ต้องรู้เนาะ มันก็ต้องแน่ใจ ถ้าคุณรู้สึกไม่แน่ใจแบบนี้อะค่ะ ยังไม่จำเป็นต้องรีบนะคะ ไม่จำ ไม่จำเป็นต้องรีบขยับสถานะนะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะ เกี่ยว เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องความรักของคนโสดเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ คนที่มีแฟนเดือนนี้เป็นอย่างไรค่ะ ค่ะ คนที่มีแฟนนะ เดือนนี้ได้ไพ่ราชาถือถ้วยค่ะ ตามมาด้วยไพ่ The Fool ค่ะ ตามมาด้วยไพ่ The Tower นะคะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณนะ ในช่วงนี้จะเป็นลักษณะของคนที่มีอายุอะค่ะ เป็นผู้ใหญ่นะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ราศีมีน กรกฎ หรือว่าพิจิกนะคะ ลักษณะเด่นๆ ชาวธาตุน้ำก็จะเป็นคนที่แบบดูใจดี ดูใจเย็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะโอนอ่อนผ่อนตามนะคะ ค่ะ เดือนนี้นะ ความสัมพันธ์นะ ที่ ที่มีมารู้สึกว่าคุณสองคนจะคบกันมานานระดับหนึ่งแล้วนะ แล้วก็มีการที่แบบว่า เหมือนก็เหมือนจะดูแลกันดีอะไรเงี้ย แต่เดือนนี้ค่ะ มันมีข่าวที่แบบไม่ค่อยดีนะ มีบางเรื่องบางอย่างที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ หรือว่าเป็นเรื่องที่คุณไม่คาดฝันมาก่อนอ่ะ มันค่อนข้างที่จะช็อกในความรู้สึกเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้คุณอยากเดินออกไปจากสถานการณ์นี้นะคะ อยากเดินออกไปก่อน ยังไม่รู้หรอกว่าจะออกไปไหนนะ แบบว่า คืออยากที่จะออกไปก่อน ไปตั้ง ไปตั้งหลักอะไรแบบนี้นะ เพราะว่าความรู้สึกที่ตรงเนี้ยมันยัง เหมือนมีบางเรื่องอะที่มันเข้ามาแบบกระทันหันที่คุณยังรับไม่ได้นะ แต่ในความมีน้ำใจอะไรหลายๆอย่างนะในคู่ของคุณน่ะที่เคยแสดงต่อกันนะคะ ไม่ได้เป็นไปในรูปแบบของความหลงใหลหรือว่าความสวีทอะไรมากมาย แต่ว่ามีอะไรก็ยังช่วยเหลือดูแลกันอยู่นะ ก็คือตรงนี้ก็ยังดีอยู่เหมือนเดิมนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ว่าเดือนนี้ไพ่จะแนะนำอะไรสำหรับคนที่มีแฟนนะคะ ค่ะ คุณได้ไพ่ The Magician ค่ะ บางสิ่งที่คุณรับรู้นะ ที่คุณรู้ข่าวได้ยินมาแบบเนี้ยนะคะ บางครั้งอ่ะมันต้องใช้แบบ เหมือนใช้ ใช้สติเยอะๆ ข่าวก็ต้องแบบดูให้รอบด้านนะคะ เพราะว่าบางทีอ่ะ เอ่อ สิ่งที่เราคิดว่าเรารู้แล้วอ่ะนะ มันอาจจะไม่ตรงทั้งหมดเสมอไป หรือว่าบางครั้งนะคะ การที่จะแบบทำอะไรสักอย่างอยู่กับใครสักคนเนี่ยนะคะ มันจะต้อง เหมือนมีหลายๆอย่างหลายองค์ประกอบ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณ คุณก็ต้องแบบเหมือนกับว่า ใช้ทุกอย่างที่มีนะคะ มารวมดู มารวมตัวแล้วดูว่า เอ่อ มันลงตัวแค่ไหนแบบไหนยังไงนะคะ เพราะว่าบางทีอะค่ะ การที่ เหมือนเน้นไปด้านใดด้านหนึ่งอะ ด้านเดียวอะ มันก็ไม่สามารถที่จะทำให้คนสองคนอะเดินไปด้วยกันได้ เหมือนกับว่าเรามองดูแค่ข้อเสียข้อดี ตรงเนี้ยคุณไม่ได้เอามาบวกลบคูณหารตรงเนี้ยนะคะ พอมันมีเรื่องเข้ามาปุ๊บนะ มีเรื่องเข้ามาแล้วแบบคุณก็ มุ่งไปที่ตรงนั้นเลยเงี้ยค่ะนะคะ คุณก็ลองคิดดีๆนะคะ สำหรับเดือนนี้ค่ะ จบคำทำนายนะคะ อ่า สำหรับคนที่มีแฟน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อคนที่มีครอบครัวแล้วค่ะ อยู่เป็นครอบครัวเดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ คุณได้ไพ่เจ็ดไม้เท้าค่ะ ตามมาด้วยไพ่เจ็ดเหรียญค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่สามไม้เท้านะคะ เดือนนี้คนที่ที่มีครอบครัวนะ มันมีสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างอะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มั่นคงนะ สถานการณ์อาจจะเป็นการงานก็ได้หรือว่าบางเรื่องอะ มันมันทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นคงนะคะ เดือนนี้ก็เลยเป็นเดือนที่เป็นเดือนของการหยุดนะคะ หยุดเพื่อมองว่าจะไปทางไหนต่อนะ หยุดเพื่อหาคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณนะ คุณแบบเหมือนกับว่า พอมันเกิดความไม่มั่นใจนะ มันเลยทำให้คุณไม่กล้าที่จะแบบก้าวต่อนะคะ ไปทางนู้นก็เอ๊ะไม่แน่ใจ ไปทางนี้ก็ไม่แน่ใจ คุณก็เลยต้องหยุดแล้วก็ดูนะ ทบทวน แต่จริงๆเดือนนี้เหมือนคุณจะจะเริ่มรู้แล้วเหมือนกันนะ คุณเริ่มมองเห็นหนทางแล้วแหละว่าเอ่ออนาคตที่ คุณแบบว่าน่าจะไปแล้วดีอะค่ะ เอ่อน่าจะเป็นทางนี้แหละ แต่คุณก็ยังไม่รู้หรอกเนาะ มันเป็นแค่แบบเหมือนการคาดเดา แล้วก็เป็นความหวังนะคะ ซึ่งคุณก็มองเห็นแสงสว่างตรงนี้แล้ว แต่ว่าเดือนนี้เป็นเป็นเพียงแค่เดือนที่แบบกำลังเริ่มคิดเนาะ ยังไม่ได้เริ่มทำนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ว่าเดือนนี้ไพ่จะแนะนำอะไรสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วค่ะ ค่ะ คุณได้ไพ่แปดเหรียญค่ะ ไพ่บอกว่าถ้าคุณมั่นใจนะว่าทางนี้ดีอ่ะ ก็ขยันขยันก็ลุยเลยค่ะนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้หรืออะไรก็ตามที่แบบที่คุณดูแล้วแบบว่าเอ่อน่าจะดีกับครอบครัวของคุณนะคะ เริ่มลงมือได้เลยนะ เพราะว่าถ้าคุณมองแล้วเอ่อค่อนข้างที่จะแบบเห็นทางที่ดีแล้วนะคะ ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกๆคนให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปนะคะ เป็นช่วงสถานการณ์ที่ยากลำบากเนาะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ